สวัสดีครับผม วันนี้พามากินต้มปลาครับผม มากระท่อมทุ่งนาครับผม ได้บรรยากาศสุดๆ เลยนะฮะ <laughs> นี่ครับผม มีคนมาหาปลาทา <laughs> ต้มปลาทา เฮามากินอย่างเดียว <laughs> ธรรมดาที่ไหน คนครับผม มาเสริมอีกสอง สาม สี่ ห้าคน อร่อยเหาะคือเก่า เกือบสุกแล้วครับผมนี่ บรรยากาศ พุ้นครับ ปลาตกอยู่ในสระพุ้นละครับผม <laughs> สระเจ้าของอะละ เลี้ยงเอง ตกเอง กินเอง นักเลงพอ โอ้โห โอ้โอ้ อย่าไปทำมันสิ คนจังใดคือไปกวนแตนล่าม <laughs> ค่อยแล่นบ่ทันดอกไหล
ตัวหรือเปล่า
โอ้ คนอะไรมึนเนี่ย เดี๋ยวติดเลย <laughs> โอ้ เบื่อเหลือเกิน
เดี๋ยวเด็กน้อยมันจะมาโดนรังมัน
พุ้นครับผม หน่วยเสริมมาเบิ่ง มาเบิ่งคนจังใดมากวนบักล่ามกามนี่บินออกแล้ว นี่ นี่แหม ไปตีมันเมื่อกี้
ไม่ โอ้ ไม่ใช่
เบื่อเหลือเกิน
เด็ก
นี่มันนอนดีๆ แล้วไปทำมัน
กระท่อมสีหักทับข้อได้ดิ หลุดหมดแล้วต้นน่ะ
เนื้อปลาเกือบเปื่อยแล้ว เอาไว้ให้ยำถึงกระดูกเลย
ต้นหน่อย
ต้นเริ่มตู้กันแล้วนะ
เยอะไหม
โอ้ ดกอยู่ต้นนั้นน่ะ
มาเก็บพื้นที่ครับ เอาหมอนมา มารองนี่
ฮอดเวลาแล้วครับผม เกือบได้ยำแล้ว เหนื่อยใจเหลือเกิน เตรียม เฮ้ย เตรียมข้าวให้ป๋ากินหน่อยสิ <laughs> ดูหน้าป๋าหน่อย
แนวหอนทองหมดเลย แนวหอนทอง
แนวหอนทองบ่มีแล้ว
โอ้ บ่มีแนวจวดกระจกแท้
น้ำกันนี่
อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> มาแต่กับพระบ่ <laughs> โอ้
เราต้องไปนั่งนู่นก่อน มาเจนมา
ไหน ไหน
กันเปิดคัน
มา มา มา
เอาไปว่าก่อน
มา มา มา
แตนเด้อ เด้อ แตนเด้อ เด้อ ทางนู่น
ไหน นี่
มุมนู่น
อันนี้อะไร อุ๊ย ขิงข่าตะไคร้ เอามาเยอะขนาดนี้ทำไมไม่ใส่ให้หมด
มาปลูก
โอ้ เอามาปลูก <laughs> นึกว่าจะเอามาใส่ต้มปลาหมดนี่
เดี๋ยวพี่ไปกับน้องๆ แล้ว
โอ้
มาช้อนอีกอันหนึ่งดิ
อร่อยไหม อร่อยหมดบ่
มานี่ พี่ดำมา
อร่อยหมด อร่อยหมด
ต้มปลานำกันก่อนนี่
ไปบ้าง ไปบ้าง พี่ไปกับน้องๆ แล้ว
มากินก่อน
มาเจมส์นี่ กินเจมส์ ต้มปลาก่อนมานี่ นี่
เจมส์กินต้มปลาไหม
จะซดไหม
มาดิ
กินหรอก ยังเผ็ด ไม่กล้ากินเผ็ด
ไม่เผ็ดหรอก
พริก
ฟังคำหลังด้วย ไม่เผ็ดหรอก
อันนี้ใส่นะ ตีแบบอะไรทีนี้ ฮะ น้ำ โอ้ย
เหรอ โอ้โห ว่าอร่อยเหลือเกินวะ
มันบาดคอ
นี่ครับผม
เปรี้ยวยัง เปรี้ยวยัง เปรี้ยวแล้ว
เขาบอกว่าบาดคอ โอ้โห พอ พอ โอ้โห แต่พริกเม็ดกระบาดพอแรงแล้ว
จะกินไม่กินเนี่ย
โอ้ กินครับ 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 โอ้
จานละสองคนเนาะ
โอ้ จานละสองคน มีคนบริการแทงข้าวให้ด้วย <laughs> เออ ธรรมดาที่ไหน
เอาเยอะๆ
มาครับผมนี่ สีสัน
ตาดองกับตายายนะแม่
โอ้ อร่อย ตายายเอ้ย กินข้าวนำลูกนำหลาน จับว่าหลายบายว่าน้อย จกกินนำลูกนำหลานโลด เดี๋ยวว่าจับว่าเดี๋ยวให้แต่หัว <laughs> ให้แต่ก้าง จับให้หน่อย บ่อิ่ม
ลูกปลาช่อนขึ้นตามทางเยอะมากเลย
อย่า ใส่เองสำลักเอง เบื่อเหลือเกิน
แซ่บทั้งส่วนน้ำเลยเนาะ ปลาต้องมาปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่
อร่อย อร่อย อันนี้ตกเอาบ่
ตก
ตัวใหญ่เอาไว้ชาวบ้านเขามาตก เจ้าของกินแค่นี้แหละ
เอาแนวแกะข้าวบ่มีเนาะ มันก็เอามา
โอ้
ตัวใหญ่ไม่กิน
แซ่บแซ่บ อร่อย
อร่อยมาก ไม่เอา เอามานำ ผมว่ามากพี่เลย
อร่อยเหลือเกิน กินข้าวก่อนครับผม
มา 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 กินหมดคน
มาแล้วครับผม เออ
เหลือแต่ตะไคร้
หมด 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 นี่ ย้อนผู้เดียวแหละครับ จังเลยหมด
โอ้ ยังไม่
พอละมั้ง
พอ พอ เหลือแต่ซากแล้วครับผม
อันนี้มันยังไม่รู้จักของแซ่บ
หมดแล้วครับ เหลือแต่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เออ บ่แซ่บ บ่แซ่บ บ่แซ่บไว้หม่องเก่า <laughs> คือสิไว้บ่ได้แล้วครับผม หมดแล้ว กินให้หมด กินให้หมด เออ อร่อยหลาย อร่อยหลาย ครับผม ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับ พามากินข้าวอยู่ทุ่งนาครับผม บรรยากาศข้าวก็ออกฮวงแล้วครับผม ประมาณอีกจักหน่อยก็สิได้เกี่ยวแล้วครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหนองอะนากะดะนำครับผม <coughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะ บายบายหน่อยสิ
บายบาย
<laughs> เกือบบ่ายพอดีเลย
บายบาย